ตาเอ๋สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ วันนี้เกลลี่กำลังมาทำผมใช่ไหมลูก
ใช่
สระผมนะคะ เดี๋ยวเราจะเล็มปลายนิดนึงนะคะ เพราะว่าผมยาวมากเลยทุกคน วันนี้เสริมสวยนะคะ
ใช่
สบายไหมคะ
สบาย
สบายมาก <laughs> เพราะปกติอยู่บ้านจะสระผมเองนะ วันนี้เราเข้าร้านทำผมนิดนึงนะทุกคน นี่
แม่โทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ฟินค่ะพี่เกลฟินมาก <laughs> น้องจะหลับแล้ว
สบายไหมเกล
อืม <laughs>
นี่เกลกำลังสระผมนะครับ
เป็นยังไงคะ
เป่าผมข้างนี้แป๊บนะคะ
ขยับแล้ว
หาวเลย พอโดนเป่าปั๊บเหมือนโดนไล่มนต์หาว สบายไหมลูก
มันไม่ตาย เสร็จแล้วค่ะ นี่ เอาหมุนหน่อยสิหมุนหน่อยไอ้สิ ไอ้ อะถูกละสวยไหม
สวย
สวย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย